ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอันดับหนึ่งในบรรดาธุรกิจประเภทเดียวกัน ไม่เพียงแค่ในประเทศเกาหลีเท่านั้น ยังได้รับความนิยมในต่างประเทศเช่นกัน ในสถานการณ์โคโรนานี้ ยอดขายได้เติบโตขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 35% แล้วคาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกจนถึงปลายปีนี้จะได้มากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ บริษัทกระจายสินค้าจะไปได้ด้วยดีคุณภาพและราคาสินค้าจะต้องได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคด้วยนะครับ ผมคิดว่านี่คือเคล็ดลับข้อสำคัญเลยล่ะครับ เราใช้สโลแกน Absolute Quality Absolute Price มาตั้งแต่แรกแล้ว และทำการตีตลาดต่างประเทศ สุดท้ายแล้วลูกค้าต่างประเทศเมื่อลองใช้ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่กลับมาซื้อซ้ำและใช้อย่างต่อเนื่อง และเหตุผลที่ลูกค้าจากบริโภคเฉยๆกลับมาสนใจทำธุรกิจนั้น ผมคิดว่าเป็นเพราะเขาเชื่อในคุณภาพและราคาสินค้าของเราครับ สิ่งหลักที่ทำให้ธุรกิจเติบโตก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทีมชีววิศวกรรมของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูเห็นคนป่วยโรคมะเร็งภูมิคุ้มกันต่ำลงจากการรักษาด้วยรังสี จึงทำการค้นคว้าวิจัยตังกุย โกฐหัวบัวและโบตัน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการรวมส่วนประกอบจากธรรมชาติ ปี 2006 ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็น Functional Food จากองค์การอาหารและยา และเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีสีเขียวอีกด้วย ช่วงแรกตอนเริ่มทำการวิจัยที่สถาบัน ผมเริ่มทำงานที่ห้องวิจัยภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาลสถาบันปรมาณูครับ ตอนนั้นโรงพยาบาลปรมาณูกับศูนย์วิจัยเป็นที่เดียวกัน ซึ่งตอนนั้นคนไข้มะเร็งที่มารับการรักษาฉายรังสีต้องลำบากมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ำลง ระบบภูมิคุ้มกันพังจากรังสีได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ ผมทำการบ้าน2ข้อนี้ทั้งชีวิตครับ สถาบันวิจัยที่เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ healthcare เป็นผู้ผลิต แล้วส่งต่อให้บริษัทกระจายสินค้า เริ่มยอดขายที่ 82 ล้านบาทในปี 2009 เติบโตเรื่อยๆ จนปีที่แล้ว 2019 ยอดขายรวม 30,000 ล้านบาท หลังจากเกิดโคโรนาทำให้ช่วงนี้คนหันมาสนใจด้านภูมิคุ้มกันกันมากขึ้น สินค้าที่ได้รับสิทธิบัตรและการยืนยันถึงประสิทธิภาพทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคต่างประเทศเป็นอย่างมาก เราดูว่ามีจุดที่เราพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้ามองในมุมนี้อาจจะเป็นส่วนประกอบใหม่ อาจจะไม่ใหม่ทั้งหมด แต่เป็นปรับปรุงสูตรส่วนผสมใหม่ สุดท้ายเราก็ได้สร้างตามที่เราได้คิดค้นมาครับ และมันก็ได้รับการยอมรับในต่างประเทศด้วย ถ้ามองดูแล้วจริงๆ HEMOHIM เริ่มด้วยแนวคิดจากศาสตร์ตะวันออก ไปเสริมและเติมเต็มในส่วนที่ศาสตร์ตะวันตกนั้นทำไม่ได้ ปรับและประยุกต์ให้เข้ากัน เราเริ่มด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วชาวตะวันตก ก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับส่วนประกอบธรรมชาติแล้วครับ ไม่เพียงแต่จะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในวงการธุรกิจถึง 6 ปีต่อเนื่อง และด้วยเทคโนโลยีพิเศษทำให้สร้างความนิยมอย่างรวดเร็วในตลาดโลก